ผัดกะเพราสะใจครับที่สวนตุงและโอ้โหกลิ่น เนี่ยครับโอ้โหน่ากินครับเนื้อวากิวฮะ
จะ จะเอาอะไรยังไง
หนึ่งตัวครับสั่ง สวัสดีครับตอนบ่ายวันนี้ผม MrHotsia เที่ยวสะใจวันนี้มาชิมผัดกะเพราสะใจครับที่สวนตุงและโคมจังหวัดเชียงรายกะเพราสะใจสะใจนี่อยู่ที่สวนตุงคอฟฟี่ครับด้านหลังจะมีที่นั่งเต็มไปหมดเลยครับวันนี้ผมสั่งผัดกะเพรา ริบอายฮะริบอายก็เป็น อของเนื้อวากิวที่เป็นซี่โครงเลาะออกมาก็จะอร่อยมากผมคน ตอนที่เห็นตอนทำนะโหน่ากินจังเลยนะ สำหรับร้านนี้ครับเป็นร้านของผมเองครับไปชิมร้านคนอื่นมาซะมากมายตอนนี้มาชิมกะเพราร้านตัวเองดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับเข้าไปในร้านกัน สวัสดีครับนี่ครับ
ค่ะ
คุณป้าป้าหนุ่ยครับป้าหนุ่ยนี่มือฉมังในการผัดเลยครับ
เลยนะสะใจเลยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โหนี่ครับ
เอาแบบสะใจเลยนะคะ
ครับผม ไข่ดาวสองด้วยนะครับ นี่ สำหรับด้านหลังนะครับจะมีที่นั่งแบบนี้ฮะ นั่งโต๊ะไหนก็ได้ครับโต๊ะนู้นโต๊ะนี้ได้หมดเลยฮะเนี่ย แล้วก็นี่ครับนาลี นาลีพี่ออดนะครับแขกรับเชิญวันนี้พาพี่ออดมาชิมด้วยนะครับ ครับใส่แล้วครับ นี่ฮะ โอ้โหกลิ่น นี่ครับโอ้โหน่ากินครับ ตอนนี้เนี่ย <coughs> ผมปรุงซอสออกมาเป็นซอสพิเศษฮะเป็นซอสสำหรับผัดกะเพราโดยเฉพาะเลยฮะมีเครื่องเทศอะไรที่มันร้อนหอมอร่อยไปด้วยครับ นี่ครับกะเพราริบอาย ทอดไข่ดาวไปครับออยู่นานไม่ได้ครับโหกลิ่นแรงมากนะครับ ป้าหนุ่ยอยู่ได้ยังไงทั้งวันเนี่ยครับสุดยอดจริงๆ
สะใจจริง
โอ้โห นี่ข้าวครับ
มีใบตองเห็นเป็นแบบใจก็เลยไม่ได้เอาใบตองมา
น่ากินมากครับ นี่ นี่ครับเนื้อวากิวฮะ
ตอนแรกเราลืม
จะเอาอะไรยังไงก็บอกนะ
เรา เอ้เนื้อเนื้อวากิวในส่วนซี่โครงมันจะมีเนื้อที่มันอยู่ที่รอบซี่โครงฮะ เราก็เลาะเอาเฉพาะเนื้อติดมันออกมาแล้วมาผัดกะเพราเนี่ยเขาเรียกว่าริบอายฮะ วันนี้ผมสั่งเป็นไข่ดาวเป็ดซึ่งผมชอบมากครับเวลากินไข่ดาวให้มันเป็ดๆนี่ฮะกรอบๆนี่ฮะแล้วกระทะเราไม่ใช้กระทะ เชฟรอนอย่างนั้นฮะคือใช้กระทะก้นลึกๆทอดไข่ดาวมามันก็จะ
ดาวสวยมากเลย
มันก็จะ มันก็จะมีความกลมของมันนะฮะนี่ฮะอย่างนี้ฮะแล้วน้ำปลาพริกเนี่ยผมไปร้านไหนก็ชอบดูทุกทีนะฮะ นี่น้อยไปหน่อยฮะเดี๋ยวขอขอเพิ่มนิดนึงครับเอาพริกเพิ่มอีกหน่อยฮะมันจะต้อง น้ำปลาน้ำปลาต้องไม่ดำพริกต้องไม่ดำนะถ้าดำนี่
สดใหม่ทุกวัน
ผมจะทิ้งทันทีฮะ วันทุกวัน
ไม่น้ำปลาเราใช้เมกาเชฟนะ
ใช่ครับเมกะเชฟ
ตรงตรงตรง
โอเคเดี๋ยวรอน้ำปลาพริกเลยครับพี่กินไปแล้วเนี่ยของพี่ออด พี่ออดก็กินเหมือนกันกะเพราริบอายแล้วก็ใส่เป็นไข่ไก่ ชิมไปแล้ว
ก็ถือว่าคุ้มค่าที่มาไกล
จริงไง
นะฮะ
ถึง
รสชาติอร่อยนะฮะสะใจสมชื่อร้านนะกะเพราสะใจ
นี่คนโบราณคนโบราณวิจารณ์นะฮะ
แล้วก็ จากกรุงเทพมาอยู่เชียงรายห้าปีแล้วไม่ไม่เคยได้ทานเนื้อโคขุน
อืม อืม
หรือเรียกเขาเรียกว่าเนื้อริบอาย
ครับ
วันนี้ได้ลิ้มลองเป็นครั้งแรกในรอบห้าปี
อืม อืม โอ้โฮ
สุดยอดครับ สุดยอด
สุดยอด โอเค
สุดยอด
โอเคครับ นี่ครับ แล้วผมเองเนี่ย ผมกินร้านไหนเนี่ย ผมชอบใส่พริกเข้าไปเพิ่มนะ ก็เป็นความเคยชินครับ ใครที่มากินร้านนี้ก็ น่าจะเหมือนผมครับ แล้วผมจะมีเป็น อืม กลืนน้ำลายนะครับ เขาใส่เป็นไอ้เนี้ย มะ นี่ไปด้วยครับ ผมชอบกินเปรี้ยวๆครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ นี่ครับ ชิมครับ แล้วก็ ตามสูตรครับ ผมก็กินซ้ายจ่าย กินมือขวาถ่ายหรือซ้ายสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะรบกวนให้คุณนาลีนะเขาถ่ายให้ต่อนะครับ ใส่เลยพี่ ผมก็ชอบกินน้ำปลาพริก คำแรกครับ เอาไข่เป็ดให้เราครับ แล้วก็เอาริบอายโปะหน่อย
ซูมซูมชัดๆตรงเนี้ยเห็นไหม
ๆ อืม ข้างใน
เป็นเดี๋ยวเอาช้อนเขี่ย
ไหนตรงไหนจ๊ะ
ชอบตรงเนี้ยชอบตรงเนี้ยมันอร่อยมากเลยเป็นเอ็น
เหรออา
มันจะมีเอ็นแทรกมาตรงเห็นไหมใสๆตรงเนี้ย
นี่อ่ะเอาใส่เลยโปะมาเลยโปะมาเลยจ้ะ
เนี่ยกินแล้วมันจะกรุบกรุบเอ็น
อืม
ชิ้นเนี้ย
กินครับเนี่ยครับกรุบๆเอ็น
เห็นไหมออกกรุบๆมีเอ็นหน่อยนึงเนาะ
อืม
อืม
อืม สุดยอด
กินหลังกิน
อืม โดน
มีเอ็นใช่ไหม
โดน
นี่นี่ชิ้นนี้เลย
อืมใช่
นี่เลย
ใช่เลยครับ วันก่อนนี้เนี่ย
เออครับ
ผม โหเคี้ยวโดนพริกกรุบกลับด้วย มีพี่คนหนึ่งมาจากเมืองพีใหญ่เขามาเขาก็
เผ็ดไปไหมพี่
ไม่เผ็ด
รสชาติรสชาติที่คุ้นเคยแถวแถวบางบ่อฮะสมัยก่อนเลยแม่พ่อผัดนกให้กินผัดอะไรให้กินก็รสชาติเผ็ดๆใส่เครื่องเทศประมาณนี้ครับ
กำลัง ออกแนวอาหารป่าเพราะเป็นคนที่ชอบทานอาหารป่าอยู่แล้ว
อืม อืมออก
ออกแนวอาหารป่า
อาหารป่า
ชัดๆคือเครื่องปรุงอะไรต่างๆเนี่ยรสชาติต้องถึงต้อง
อืม
ถึง อืมถ้ากด
กลิ่นกลิ่นออก
อืม
อืม ถูกเลยพี่ออดวิเคราะห์ได้ถูกต้องเลย
อืมก็มันก็น่าจะได้อยู่นะเพราะอายุหกสิบกว่าแล้วนะนะมันก็น่าจะผ่านในเรื่องของการกินมาเยอะ
อืมสุดยอด อืม อืม
ใช้ได้ครับสุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดนะครับ อืม ตอนก่อนนี้พี่เล็กมากินบอกว่า หลายสิบปีที่แล้วกินของคุณคุณคุณลุงเขา
อืม
แล้วก็ไม่ได้กินอีกเลยสามสิบปีเพิ่งมากินเนี่ย รสชาตินี้นะ
ครับคืออันนี้นอกเล่าเลยนะทำไปผัดไปใส่นู่นทีนี่ทีนั่นทีความมันเป็นมาตรฐานมันไม่มีใช่ป่ะ
อืม อืม
แต่ถ้ามันมีสูตรเป็นแบบสำเร็จแล้วปุ๊บใส่ไปทีเดียวทุก
อืม
อืม
สิบชามรสชาติมันก็มาตรฐานทั้งสิบ
ค่ะ
อืม
ชามถูกไหม
ใช่พี่ อื้อฮืออร่อยครับเนาะสุดยอด
เมื่อเช้าพยายามทานข้าวให้น้อยที่สุด
นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยนาลีก็ถ่ายให้ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินกะเพราคลุกข้าวฮะ
อืม
ผมก็จะสั่งคลุกข้าวอย่างนี้ เอ๊ะนาลีมีเอาริบอายเปล่าๆได้ไหมริบอายมีเหลือไหมหรือมีอะไรเหลืออีกไหมเป็ด พะโล้
เป็ดพะโล้หมูพะโล้
เออพี่พี่ออดกิน
เอาเป็ดพะโล้ไหมเอาเป็ดพะโล้เปล่าๆที่หนึ่ง
พะโล้ ป้าเอาเป็ดพะโล้เปล่าๆที่หนึ่งครับ ก็ คือที่นี่มี ผมชอบกินเป็ดพะโล้ไงผมก็เลยมีกะเพราเป็ดด้วยที่แรกเป็นเป็ดสดๆแต่ว่าเป็ดพะโล้ดีกว่า
อืม
พะโล้
รู้สึกรู้สึกเราจะมีอะไรชอบเหมือนเหมือนกันนะเพราะว่าเมืองเหนือมันหาเป็ดพะโล้กินยาก
ครับ
มันไปหาซื้อไม่ยาก
แล้วพะโล้นี่ทำเองเลยฮะก็คือทำเครื่องพะโล้เองอะไรเอง แล้วผมเนี่ยสมัยก่อนนี่แม่ทำกับข้าวนะฮะ ผัดกะเพราเสร็จเนี่ยผมก็เอาข้าวไปรอแล้ว
อืม
พอแม่ตักเสร็จอย่าเพิ่งตักหมดแม่เดี๋ยวฉันขอเอาข้าวไปคลุกก่อน
อืม
เอาข้าวไปคลุกกลายเป็นกะเพราคลุกข้าวนี่แหละ
ในกระทะเลย
ครับ แล้วเวลามากินก็เลยติดไงไปมานี้กินก็เลยติดที่ต้องคลุกเคล้าก่อน อือหือ ขาดมาก อืม อร่อยจริงครับ ไม่ได้ชมร้านตัวเองอร่อยจริง
สุดยอด
อืม ครับ อืมตักยากมันต้องขวดแบบ ปากกว้างๆหน่อยนึง
อืมจะตัดได้นี้
อืม สำหรับร้านนี้นะเปิดมาตั้งแต่สิบห้า ตุลาเปิดวันนี้วันที่สี่แล้วนะนี้ใช่ไหม
อืม
ก็ที่แรกคิดว่าจะต้องตบยุงแล้ว แต่ปรากฏว่าคนกินแล้วมาซ้ำฮะมาวันที่สองสามก็มากินอีกก็เลยอืม ดีใจฮะวันหนึ่งก็ขายได้ เยอะครับพอสมควร ไอ้ลิปไอ้ลิปอายนี่มันอร่อยนะดีนะ
อืม
มันเป็นแบบมันที่มันแทรกอยู่
เสียดายวันนั้น ร้านป๊อปปี้เขากินนี่ไป
เห็นไหมเอาตังค์ เอาถึงกะเพราก็ให้เยอะดีนะ อืมโดน โหพี่ออกกินกินไปเหมือนกันนะ
นี่
แบ่งแบ่งข้าวหน่อยพี่เดี๋ยวกินกับเป็ด
นี่ไงแบ่งแล้ว
อืม
เป็ดพะโล้นี่หนู ทำเอง
ทำเองเลย
วัตถุดิบซื้อไหนเป็ดซื้อตลาด
ไมโคร
มาโทษ
ซื้ออกเป็ดมา
สด
อ๋อ
พี่
อก
อ๋ออ๋อ
อกเป็ดมาตุ๋นพะโล้
ใช้อกเป็ดเลยครับ
อืม
อือหือ
เน้นโปรตีน
อืมสุดยอด เนี่ยขอเสื้อกินแล้ว
ร้อนแล้วเหรอ
นี่ไง
ร้อนแล้วเหรอ
ยัง จริงๆแล้วเราบอกได้ไหมเราใส่อะไรบ้างไม่ต้องบอกแล้วนะ ให้เขาไปค้นหาเอา
นี่ไงว่ากินกะเพราเลยไม่ใส่เสื้อคลุมมาเลย
อืม
รู้เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
ดู นี่ดูหัวพี่ออกดิโทษทีพี่มีเหงื่อออกเต็มหัวเลย อืม
ไม่คือจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเวลาทานข้าวที่มัน รสจัดๆอย่างเงี้ย
อื้อหือ
วันนี้
เป็นปกติ
มีคน มากินคน อ่าสมุทรปราการมากก็
เนี่ยคนจากสมุทรปราการเหรอ
เขาบอกว่า ก๋วยเตี๋ยวปลาอยู่หน้าสุนิรันดร์เป็นคนบ้านละกาด
ฮะจริงเหรอ
จริงถ้าเขาเอาให้ดูแล้วเขาไม่รู้จักเจ้าเขาว่าเอ๊ะไม่ให้ดูย่านระเบียบเหรอถ้าเป็นคนบ้านละกาดต้องรู้จักย่านระเบียบ
นั่นคนคนคนที่อื่นมาอยู่หรือเปล่า อยู่สุขนิรันดร์เหรอ
ไม่ ก๋วยเตี๋ยวปลาหน้าสุนิรันดร์
อยู่ที่บางปราการเลยเหรอ
เป็นคนบ้านละกาดเลย
อืมใครชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ก็มาเที่ยวเหรอ
ไม่รู้ไม่เข้ามาอยู่นี่เป็นตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอ เดี๋ยวรอเป็ดเลยครับเรารอเป็ดนิดนึงช่วงนี้ช่วงรอคุยกันไปครับ อร่อยจริงครับก็ ก็ลองมาชิมฮะความอร่อยคือความคุ้นเคยในวัยเด็กท่านมากินท่านอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่ารสชาติอาจจะไม่คุ้นปากไม่ว่ากันครับ ใครชอบก็มากินกันบ่อยๆใครไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยเราก็ทำให้รสชาติที่ถูกปากแบบที่ผมชอบนะ น่าจะมาแล้วฮะ มาเร็วๆเดี๋ยวขาดช่วง <laughs> มาแล้วครับ ขอบคุณครับอ่า
อื้อหือ
นี่ นี่ครับมาตรฐานเลย
โอ้เผ็ดเกินไปพ่อ
นี่
อายา
นี่สองนี่สองขีดหรือเปล่านาลี
เจ้า
สองขีด
ข้าว
คือเรา คือถ้าเกิดว่ามา ราดข้าวเนี่ยเราให้หนึ่งขีดถ้าเกิดเฉพาะกับข้าวเราให้สองขีดนี่ป้าแถมเมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่แถมค่ะเป็นแพ็คเลย
เด้อแพ็คเลย
อ่ะพี่ออกมา
อืม
เป็ด
กลิ่นกลิ่นเป็ดมันออกเลยนะ
ไปตุ๋นพะโล้
อืม
อืมกลิ่นเป็ด
อืม
อืมกลิ่นพะโล้ต้องกลบอย่างนี้อืม
ใช้ได้ใช่ไหม
เราต้องเคี่ยวให้นานพอที่จะกลบกลิ่นให้พะโล้มันออกอืมอร่อย กะเพราเป็ดพะโล้นี่อร่อยนะ ไม่ค่อยมีนะเชียงเชียงรายมีไหมร้านไหนขาย ไม่ค่อยเห็น อืม
เนาะเราไม่ค่อยได้ไป
ไม่ค่อยเห็นกะเพราเป็ดพะโล้
อืมไม่มีนะคือตอนอยู่นี่ก็คือ เป็ดพะโล้โคขุนเนี่ยกะเพราอ่ะผม
ข้าวข้าวเปล่าจานหนึ่งครับ
พี่ออดเพิ่มข้าวไหมคะ
พี่ไม่เพิ่มข้าวแล้วครับ
ผมผมผมเพิ่มหน่อยเผ็ด
หนักกลับแล้ว <laughs> กลับอร่อย ข้าวกินเมื่อไหร่ก็ได้ครับ <laughs> แต่กลับนี่หากินยาก
อืม
กะเพราเป็ดพะโล้
อืมสุดยอดมีเยอะเลยพี่ อืมร้อนเหงื่อออกตาเลยครับอร่อยจริง
เดี๋ยวรบกวนขอทิชชู่สักนิด
ทิชชู่นะปิดก่อนครับทิชชู่หน่อย โอ้โห เผ็ดนะเนี่ยป้าทำแบบ เผ็ดมากเลย
ป้าเขาคิดว่า
เราชอบเผ็ด
เจ้าชอบเผ็ด
ชอบอยู่เผ็ด <chuckles>
แต่อันนี้เผ็ดเกินสำหรับค่อยไง
เออ แต่มันก็เผ็ดมันมันร้อนด้วยไงเรามีสมุนไพรที่ออกพิษเป็นสมุนไพรร้อนด้วย ขับลม อืม อืมสุดยอดนะพี่นะ
ยอดสุดยอด
จงความหน่อยครับ อือหือ สุดยอดครับครับ
เรามีแม่ครัวที่ทำส้มตำอร่อยนะเราจะอ้วนนะน้ำหนักลงสองกิโล
อืม
อยู่นี่นะ
อยู่นี่นะ
แค่ห้าวันเองพี่
อืมครับ
ไม่กินข้าวเที่ยงไม่กินข้าวเย็น
เป็นคนพื้นที่เป็นคนพื้นที่
ไม่หนูอะ เราขายคนที่
เป็นคนพื้นที่
ค่ะ
ไม่ ให้กินก็อิ่มแล้ว
ใช่ค่ะ
ทำทุกวันไม่กินก็อิ่มแล้ว
อืม
อืม
พอฮะพอจริงๆเพราะผมจะนี่ถือว่าทานเยอะแล้วนะข้าวนะ
ขอเพิ่มไหม พอแล้ว
อืม
เน้นกับ
อืมอร่อยมาก
เน้นกับ ส่วนตุ้งมันจะต้องเดินไปอีกหน่อยใช่ไหม
ติดติดเลยพี่ผมต้องอยู่ข้างๆนี่เอง
ไอ้ไอ้ที่เขา จัดไม้ดอกกันนะอ๋อเลยป่ะ
นี่แต่ตรงนี้เอง
อ๋อตรงนี้เหรอ
ตอนเราจอดรถที่แรกอ่ะ อืมอร่อยมาก จริงๆแล้วร้านนี้ผมมีพริกสามระดับครับ ตัดใจหนึ่งสองสาม ของผมนี่มันเกินสาม อื้อหือ เผ็ดร้อนสะใจมาก
นี่นี่ไม่ใช่อะไรนะเหงื่อหมด
เหงื่อ
ทานทานอาหารแล้วเหงื่อออกเนี่ย มันบ่งบอกถึงรสชาติของอาหาร
อืมโอ้โหดู นะขอโทษนะครับเดี๋ยวหัวพี่ออดครับ
<laughs>
อ้าว
อากาศเย็นนะเนี่ยขนาดหนาวนะพี่เนาะ
โอ้โหอืม
มันบอกบ่งบอกถึงรสชาติของ
อากาศหนาวแล้วเนี่ย
ทีแรกทีแรกเลยเนี่ยผมมีเมนูอีกตัวหนึ่งพี่คือเนื้อผัดใบยี่หร่า
อาหาร
แต่เนื่องจากว่าเกรงใจข้างๆบ้านมาก ผัดแล้วเขาคงอยู่ไม่ได้กันก็เลยตัดออก
สุดยอด
อืม <coughs>
ทานเยอะๆ
อืม ถึงอ่ะ ทำจบหน่อย จบคลิปแล้ว ไม่กินเผ็ดอย่างนี้มารอบร้อยปีแล้วมั้งผม
โอ้
โอ้โห
เผ็ดจริง แสบท้อง
คือ
เผ็ดแล้วร้อนมันร้อนด้วย
คือคืออย่างนี้ฮะ ปกติเนี่ยตอนอยู่กรุงเทพเนี่ยเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดเลยก็คนทางบ้านพ่อแม่ก็ไม่กินเลย
อืม
แต่พอมาอยู่เชียงรายเนี่ยมาอยู่กับคนที่กินพริกอะแล้วปลูกพริกเองกินโอ้โห สามเม็ดเป็นอย่างต่ำเวลาทำกับข้าวนะ
อืม ใช่ดูคลิปแล้วไม่กล้ามากินนะ <coughs> ที่นี่มีแค่สามระดับอันนี้ระดับ สิบมั้ง อืม สุดยอด
สะใจ
อืม
หลับตาคิด
ถ้ามากินนะอย่าสั่งว่าเผ็ดมากนะ บอกเผ็ดเผ็ดกลางสะใจสองก็พอ แต่วันนี้ แม่ครัวเขาเห็นว่าผมชอบกินเผ็ดใส่จัดเต็มนะฮะ <coughs> วันนี้กะเพรา ริบอาย ก็กินไปวันละอย่างฮะจะมีกะเพราวากิวกะเพรา <coughs> เนื้อ เป็ดโอ้ยไปเรื่อยๆ โอ้ยเผ็ด ขอบคุณพี่ออดด้วยวันนี้พี่ออดมาชิมให้กำลังใจฮะคน
ยินดีครับ
จังหวัดใกล้เคียงกันอยู่สมุทรสาครพี่อยู่ตรงไหนนะพี่
อยู่กรุงเทพมหานคร
อยู่กรุงเทพ แล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็อยู่ออมสินเก่าผมก็ศิษย์เก่าออมสินเลยเจอกันฮะเออใครที่ดูอยู่แล้วก็เป็นศิษย์เก่าออมสินมาอุดหนุนกันนะครับโอ้ยเผ็ดจัดสวัสดีครับ พี่ออดมาด้วย ออกแล้วนะ